สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศ ดึกๆ จักหน่อยไปหาใส่กุ้งซะเด้บัดนี้ นี่ล่ะก็ครับ ก็ขวด PVC เฮานี่ล่ะ ตัดขวด ตัดปากมันซุบใส่กัน เหยื่อก็เป็นปลาร้าบวกข้าวเหนียว คลุกใส่กันแล้วปั้นๆ ลองเบิ่งครับ มื้อแรก ก็บ่ทันฮู้ดอกว่ามันสิได้ส่ำใด ลองเบิ่งเผื่อมันดี เอาไปลงคลองน้ำแถวๆ ใกล้ๆ หอนี่แหละครับ จั่งซี้ล่ะครับ บรรยากาศของวิถีพ่อบ้านใจกล้า
วันนี้ใส่กุ้งครับวันนี้
นี่แหละครับ ลุย ลุยครับ ลองเบิ่งว่าซั่นละ บรรยากาศบ้านๆ เฮา คนอีสานนะครับ ไปอยู่ไสก็คึดฮอดแบบบรรยากาศบ้านเฮานะครับ หาใส่กุ้ง หาตกใส่เบ็ด ตกปลา ตกหอย หาหอย ลองเบิ่งครับ ม่วนครับ ม่วน